โอ้โห พระเจ้าช่วยกล้วยทอด ฉันอยู่ที่หมู่บ้านซานตาคลอสกับจุโรกีหอมเครื่องเทศอุ่นวูบถึงหัวใจ
Merry Christmas ครับ ความฝันที่เป็นจริง สุดยอดครับ
โอ้โหพระเจ้าช่วยกล้วยทอด เมื่อฮานิได้รับภารกิจอันใหญ่หลวงครั้งนี้ เขาจะพาพวกเราไปผจญภัย จิบรสชาติแห่งตำนานต่างๆทั่วโลก ใน Sip the World จิบทั่วโลก จะสนุกมันฮาแค่ไหนไปชมกันได้เลย
Sip the World จิบทั่วโลก วันนี้หานี้จะพาไปเปิดตำนานรสชาติที่ไหน
พร้อมยัง ไปดูดโลกกันเลย
โอ้โห พระเจ้าช่วยกล้วยทอด ฉันอยู่ที่หมู่บ้านซานตาคลอสกับจุโรกีหอมเครื่องเทศอุ่นวูบถึงหัวใจ
Merry Christmas ครับ ความฝันที่เป็นจริง สุดยอดครับ
โอ้ ไฟลุกท่วมเลย นี่คือ Feuerzangenbowle ไวน์ร้อนระบำไฟเยอรมัน เข้มข้น หอมน้ำตาลใหม่ ร้อนแรงสะใจครับ ความร้อนแรงในคืนหิมะตก สุดยอดครับ
ฮันนี่
อ๋อ ก็เจอครับทุกคน นี่คือจิวมัสโซดา สูตรลับที่ชนะโคลาฮอมมัส ชาไคเบียร์ดำแต่หวาน
วอเซล ขอให้ต้นไม้จงเจริญ นี่คือ Hot Spice Cider น้ำแอปเปิลอวยพรปีใหม่ หอมแอปเปิลหมักอุ่นเครื่องเทศ คลังและอร่อยมาก คำอวยพรที่ดื่มได้ สุดยอด
โอ้โห Bon appétit นี่คือช็อกโกแลตโชช็อกโกแลตร้อนแบบฝรั่งเศส เข้มข้นเหมือนดื่มช็อกโกแลตละลาย ละมุนลิ้นที่สุด ความรักที่เข้มข้น
สุดยอดครับ
Bon appétit.
เป็นยังไงล่ะครับพ่อแม่พี่น้อง โอ้โห หานี้พาทุกคนไปชิมเครื่องดื่มต่างๆมากมายจากทั่วโลกแล้วอ๋อ ถ้าใครเคยชิมเครื่องดื่มอะไรครับก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับผมที่ด้านล่างนี้นะครับผมคอมเมนต์ประสบการณ์ดีๆครับของการที่จิบเครื่องดื่มแห่งความสุขนะจิบเครื่องดื่มแก้ปวดของคุณนะครับผมดื่มที่ท่านไปชิมนะครับทั่วโลกนะครับผมมาคอมเมนต์กันนะครับมาบอกรสชาตินะครับว่ารสชาติเครื่องดื่มแต่ละชนิดทั่วโลกของคุณที่เคยไปชิมนะครับจะเป็นยังไงครับ ส่วนผมนี่กำลังฝึกชิมนะครับฝึกชิมก็ต้องชิมทีละนิดทีละหน่อยชิมรสชาติจากธรรมชาติไปก่อนนะครับผมถ้าชอบก็กดใจใช่ก็กดแชร์ฮันเน่อย่าลืมกดติดตามกันได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามกันได้นะครับ